นอกจากความใกล้ชิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยยังไม่พอ ยังมีมัคลูกอื่นหรือการรับประกันอื่นที่อัลลอฮฺตะอาลาส่งมาให้อยู่กับเราด้วยนั่นคือใคร บรรดามลาอิกะฮ์ อัลลอฮ์อยู่ใกล้ชิดกับเราแล้วยังไม่พอพระองค์ยังส่งมลาอิกะฮ์มาควบคุมเราอีก อิซยะตะลักกัลมุตะลักกิยาน ตอนที่มีสองมลาอิกะฮ์มาอยู่ทางไหนอานิลยามีน วะอานิชชิมาลกออีด ขวาเรามีมลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งซ้ายเรามีมลาอิกะฮ์ ท่านหนึ่ง รู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย อายัดกลุ่มนี้ กลุ่มอายัดกลุ่มนี้เป็นกลุ่มอายัดที่เข้มข้นมาก นั่นแหละที่ผมบอกว่าสูเราะฮ์กอฟ ถ้าเราอ่านดีๆพิจารณาดีๆมันดึงสติเราได้เยอะมาก เวลาที่เราหลงลืมเวลาที่เราเผลอเวลาที่เรา จิตใจของเราปั่นป่วน โบยบินไม่รู้ไปที่ไหนลองอ่านอายัดพวกนี้ดู อัลลอฮ์อยู่กับเราใกล้มากมลาอิกะฮ์ก็ควบคุมเราอยู่ ยังจะกล้าทำอะไรอีกไหม ยังจะรู้สึก เป็นพวกกับชัยฏอนอีกไหม กออีด ถึงขนาดที่ว่ามายัลฟิซุมินกอลิน อิลลาลดัยฮิ เราะกีบุนอะตีด มายัลฟิซุมินกอลิน อิลลาลดัยฮิเราะกีบุนอะตีด มลาอิกะฮ์สองท่าน มลาอิกะฮ์สองท่านที่อยู่กับเราเนี่ยทำหน้าที่อะไร คำว่ามายัลฟิซุมินกอลินหมายถึงไม่ว่าเราจะพูดอะไรออกมา ตะลัฟฟุซ เอ่ย กอลิน คำพูดอะไรออกมา อิลลาลดัยฮิเราะกีบุน อะตีดนอกเสียจากว่าจะมีมลาอิกะฮ์ที่คอย เก็บบันทึกทุกอย่าง อะตีด เตรียมพร้อม นะไม่ได้ว่า เราพูดอะไรเฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาบันทึก ปล่อยเราพูดไปชั่วโมงนึงแล้วกลับ ไม่ใช่ วินาทีไหนที่เราพูดอะไรออกมาก็จะถูกจดบันทึกไว้ วินาทีนั้นทันทีเลย นี่คือ มลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่ในการดูแลมนุษย์หรือว่าอยู่ข้างๆมนุษย์ทั้งซ้ายและก็ทางขวา